วันนี้เราจะมาสอนสุ่มเซนโด ห้าครั้งได้ในทีเดียวนะครับผม มาดูกันเลย มาดูนะครับว่า ห้าครั้งจะได้เลยไหม มาดูกันนะครับ มาดูครับ เป็นไงครับ ได้ครับทุกคน ได้ครับทุกคน เอ้า ได้ครับทุกคน ผมก็ได้คริสตัลตำนานมาแล้วนะครับ โอ้โห เป็นไงล่ะครับ สูตรห้าครั้งได้ภายในหนึ่งครั้ง ภายใน ทีเดียวนะครับ เหี้ย ลิ้นพันกันหมดแล้ว อ้าว เราก็มาแลกเซนโดกันเลยนะครับ อืม นี่นะครับเซนโด เอาห้าครั้งก็ได้แล้วอ่ะ โทษที คนมันดวงดีอ่ะนะ แลกไปเลยครับ อ้าว เซนโดมาแล้วฮะ อ้าวเฮีย เอาเรื่องจังหวะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อืม